อ่าสวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันกับช่อง หวยเด็ดหวยดังนะคะ นี้เราอยู่กันที่สูตรพิเศษนะคะ อ่ะ อยู่ที่สูตรลาวพิเศษกันนะคะ วันนี้เนาะ อ่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าวันที่สิบ ที่เราคำนวณกันไปนะคะ ผลเป็นยังไงเนาะ อ่า โดนใจเพื่อนๆกันแน่ๆนะคะ ไม่มากก็น้อยเลยนะคะ ในชุดนี้เนาะ อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้า เราจะคำนวณกันในชุดเลขมีจะมีทั้งหมดห้าชุดนะคะ อ่า เราไม่ได้ซื้อกันหมดนะคะ ไอ้คัดเน้นๆของเราเนี่ยก็คือคัดสีนะคะ หนึ่งสองสาม สี่ อ่ะห้าชุดนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าชุดสีนะคะมันดู นะคะ มาดูกันนะว่าในชุดสีที่เราคัดกันไปในวันนั้นนะคะวันที่สิบธันวา อ่า ถูกกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถูกกันปังๆอ่ะแอดว่านะ มาดูชุดเด่นกันก่อนนะ เด่นรองนะคะแอดให้กันที่แปดกับเก้าเนาะ เสียดายนะคะ เนาะมาดูผลกันเนาะว่าออกอะไร นะออกกันที่ ศูนย์สี่ สี่หกสี่นะคะ อ่ะ ออกเบิ้ลนะคะวันนี้เนาะ ชุดนี้ออกเบิ้ลนะคะสี่สี่กับหกสี่นะคะ แอดไม่ได้มีที่ชุดเบิ้ลเนาะ อ่ะ ในชุดที่เราคำนวณกันไปนะคะเจ็ดแปดเก้า ไม่มานะคะ ชุดเด่นเราก็พลาดกันไปเลยนะคะในงวดนี้เนาะ มาดูชุดคู่นะคะ แอดให้เพื่อนๆกันที่ห้าชุดเนาะ แอดให้ที่สี่หก แปดเจ็ดแปดห้าเก้าหกและเก้าแปดนะคะ อ่ะมาเข้าในชุดนี้กันนะคะ ชุด สี่หกกันเนาะ อ่า เราก็ถูกกันไปในชุดนี้นะคะ อ่า ในเว็บมันก็จะเป็นชุดบนนะคะ เนาะ ชุดล่างมันก็จะเป็น แอดทำในเว็บนะคะนะ เลขมันไปเข้าในเว็บนะคะ อ่าท่านใดแทงเว็บไว้นะคะก็จะเห็นในชุดนี้มันจะเข้ากันนะคะ ไปเข้าชุดบนนะคะ เนาะ อ่าไอ้ส่วน ชุดนอกเวฟศูนย์สี่เนี่ยแอด ไม่ได้คำนวณนะเนี่ยนะคะในชุดนี้มันไม่ได้ไปติดนะคะไม่ได้คำนวณเนาะ แอดคำนวณแค่ ชุดนี้นะคะ อ่า เราก็ถูกกันไปนะคะในชุดสี่หกเนาะ มาดูวันงวดใหม่กันนะคะของหวยลาวเนาะ อ่ะเราจะมาเริ่มในวันที่ อ่า สิบสี่หรือเปล่านะคะ เนาะเดี๋ยว บ้านแอดไม่มีปฏิทิน <laughs> แอดต้องนับมือนะคะ อ่ะ สิบพฤหัสเนาะสิบพฤหัส สิบเอ็ดศุกร์ สิบสองเสาร์สิบสามอาทิตย์สิบสี่จันทร์นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาพบกันในวันที่สิบสี่นะคะ อ่ะ อ่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในชุดนี้กัน อ่านะคะ ชุดแรกนะ จะเป็นทั้งหมดสิบชุดนะคะ เนาะสิบชุด ชุดแรกวันนี้ของเรานะคะจะเริ่มกันเลย เจ็ดห้านะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ และเจ็ดหกนะคะ อ่ะ นี่จะเป็นสี่ชุดแรกนะคะหนึ่งสองสามสี่ นะ มาต่อเลยนะคะ ห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าหกนะคะ ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์หกนะคะ และ หนึ่งหกนะอ่ะ นี่จะเป็นสิบชุดแรกนะคะของวันนี้นะ สิบสี่ธันวานะคะกับหวยลาวสูตรพิเศษเนาะ อ่ะ เรามาดูในชุดวิ่งกันนะคะ วิ่งนะคะ วิ่งเด่นนะ แอดจะให้วิ่งเด่นกันอยู่ที่ สี่นะคะ ห้านะคะ และหกนะคะ อ่ะมันจะมีชุดวิ่งนะคะสี่ห้าหก อ่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกกันนะค่อยเลือกกันนะคะ มาดูชุดเพิ่มกันนิดหนึ่งนะ แอดจะขอเพิ่ม สี่ห้านะคะ สี่เจ็ดนะคะ หกสามนะคะ และ สี่สามนะคะ สี่หนึ่งนะคะ อ่ะ แอดให้เพื่อนๆนี้เป็นชุดเพิ่มนะคะ เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าชุดนะ อ่ะชุดเพิ่มของเราจะมีทั้งหมดห้าชุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเลือกกันในชุดโซนไหนกันนะวันนี้นะ อ่ะ ก็เพื่อนๆคงจะลุ้นกันแล้วนะคะว่าแอดจะเลือกโซนไหนให้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเลือกกัน ชุดแรกเด่นนะ ชุดเด่นที่เราคิดว่าน่าจะมานะคะ อ่าแอดขอเลือกชุดเด่นนะคะ เด่นห้ารองสี่นะคะในชุดนี้เนาะ อ่ะ เด่นห้ารองสี่นะคะ ติดแน่ๆวันนี้นะคะชุดสี่ เนาะ แอดขอเลือกกันที่ สี่ห้านะคะ ศูนย์ห้านะคะ หกสามนะคะ สี่สามนะคะ สี่เจ็ดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะแอดขอเลือกห้าชุดนี้นะคะ อ่ะ นี้จะเป็นในชุดเด่นนะคะ อ่ะเด่นห้ารองสี่นะ นี้จะเป็นในชุดคู่ แอดเลือกห้าชุดนะคะ อ่ะ แอดเลือกห้าชุดนะคะคือหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะ คัดเน้นๆห้าชุดสีนะคะ อ่ะเพื่อนๆก็จะบอกว่า มันเยอะไปนะคะ เนาะ มันเยอะนะคะ ถ้าให้แอดเลือกจริงๆนะ แอดจะชอบอยู่ประมาณ สองตัวหรือสามตัวเนี่ยนะคะ ในชุดที่โซนที่เราเลือกกันอยู่นะคะ ก็จะชอบอยู่ประมาณสองตัวเนาะ เมื่อวานที่แล้วแอดชอบอยู่ที่สี่หกนะคะ เนาะ แอดชอบกันอยู่ที่สี่หกนะเมื่อที่แล้ว แอดขอเลือกกันที่ เราจะดอกจันกันไว้เนาะ สี่เจ็ดนะคะ สี่ห้านะคะ และ หกสามนะคะเนาะ หนึ่งสองสาม ชอบสามตัวนี้เนาะแอดชอบนะ ในความชอบของแอดนะคะอ่ะถ้าเพื่อนๆชอบเหนือจากแอด ก็ได้นะ เนาะ อ่ะ เราก็จะไปกันเลยนะคะลาคลิปนี้กันไปเนาะ อ่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบในสูตรที่แอดคำนวณนะคะในสูตรพิเศษ เดี๋ยวเราจะลาคลิปนี้กันไปแล้วค่อยไปพบกันนะคะกับสูตรอื่น อ่ะขอลาคลิปนี้ไป ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดติดตามนะคะ และเป็นกำลังใจนะคะอ่ะ ก็อย่าลืมสนับสนุนช่องให้กับแอดด้วยนะคะ บำรุงช่องกันนะคะ อ่ะ ได้มากได้น้อยก็อย่าลืมสนับสนุนกันนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับแอดนะคะเป็นแรงใจเนาะ <laughs> นะคะ อย่าลืมสนับสนุนช่องหวยเด็ดหวยดังด้วยนะคะ ไปดูคอมเมนต์ได้นะคะแอดก็ทิ้งลิงก์ อ่าทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะที่เป็นของช่อง ที่ท่านท่านจะสามารถสนับสนุนนะคะ แอดก็ทิ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นของธนาคารนะคะ อ่า กสิกรไทยนะคะ ก็ เพื่อนๆไปค้นคอมเมนต์เก่าได้นะคะ อ่าขอลาคลิปนี้ไปนะคะ ขอขอบคุณค่ะ